คลิปเก่าแต่กระแสดังไม่เก่า แม้จะผ่านมาแล้วหลายวัน แต่คลิปวิดีโอที่ถูกโพสต์โดยเพจดัง ซึ่งจับภาพพระเอกลิเก ชื่อดังเคียงข้างนางเอกหมอลำในงานหนึ่ง ก็ยังคงปลุกกระแสความสนใจในโลกออนไลน์ได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มแฟนคลับที่เฝ้าติดตามความสัมพันธ์ของทั้งคู่มาโดยตลอด คลิปที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่สายตาของพระเอกลิเกในช็อตหนึ่งกลับกลายเป็นจุดโฟกัสที่ทำให้เกิดการถกเถียงขึ้นไม่น้อย หลายคนมองว่าสายตานั้นพร้อมบวกจนแอบรู้สึกไม่สบายใจแทนฝ่ายหญิง หนึ่งในคอมเมนต์ที่ถูกพูดถึงมากคือ บุคลิกทั้งใบหน้าคือพร้อมเหวี่ยงตลอดเวลา เฮ้อ เจอกำหนักแน่ นางเอ้ย ในขณะที่บางคอมเมนต์ชี้ว่า เหนื่อยไหมจ๊ะ ที่ต้องมาเอาใจผู้ชายที่ดูเหมือนไม่เห็นค่า อย่างไรก็ตาม แม้กระแสดราม่าจะเดือดในช่วงแรก แต่ปัจจุบันความเห็นหลายเสียงเริ่มเบาลง โดยแฟนคลับบางรายก็ออกมาเบรกเบาๆว่า คลิปก็หลายวันแล้ว ป่านนี้เขาก็ดีกันไปแล้วมั้ง บ้างก็เตือนให้มองอีกด้านว่า ในความรักของคนสองคน มันมีหลายมุมที่เราในฐานะคนนอกอาจไม่เห็นทั้งหมด แต่ก็ยังไม่วายมีเสียงสะท้อนจากกลุ่มแฟนคลับสายวิเคราะห์ที่ยังอดห่วงไม่ได้ อดีตผัวเคยดูแลทุกอย่างกลับกัน ตอนนี้เธอต้องคอยดูแลเองหมดเลย บางทีความรักที่เหนื่อยเกินไป มันก็น่าคิดเนาะ และอีกเสียงที่ฟังดูแรง แต่ก็จริงใจว่า สุดท้ายก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของใครเด้อพี่น้อง ใจใครใจมันบ่แม่นเข้าไปอยู่ในชีวิตเขา ท่ามกลางกระแสที่สลับขึ้นลง ทั้งความห่วงใยคำแนะนำ คำตำหนิ หรือแม้กระทั่งกำลังใจแบบเงียบๆ คลิปดังกล่าวก็กลายเป็นภาพสะท้อนว่าแฟนคลับจำนวนไม่น้อย ยังคงรักและเฝ้ามองด้วยความหวัง ว่านางเอกหมอลำคนนี้จะได้พบเจอความสัมพันธ์ที่ดีและมั่นคงอย่างแท้จริง เพราะในโลกของวงการบันเทิง ความสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป ทุกสายตาที่จับจ้อง ล้วนเป็นกระจกสะท้อน ทั้งกำลังใจและคำถาม และบางครั้งคำตอบอาจไม่ต้องรีบไขก็ได้ แค่ใช้เวลาดูว่ากรรมที่สร้างจะพาไปทางไหน ท้ายที่สุดนี้ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ยังคอยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ถ้าชอบข่าวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยเด้อ คอมเมนต์ได้เสมอ เราอ่านทุกข้อความ เพราะเสียงของแฟนๆสำคัญที่สุด ติดตามอัปเดตทุกประเด็นร้อนก่อนใคร ที่นี่ที่เดียวครับ